สวัสดีค่ะ กิ๊กจังเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้ก็พับกุ๊กไก่ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ เก็บไว้ดู อ่า เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง วันนี้กุ๊กไก่ของเราจะมาทำด้วยริบบิ้น ที ดับเบิลยู ลายเส้นตัวใหม่นะคะ สีใช้สีโทนออกสว่าง แต่วันนี้ จะลองใช้สี แดงทำนะคะ กุ๊กไก่กุ๊กไก่ งานก็จะเป็นลักษณะของทำตัวปกติที่เหลือเป็นการตกแต่งนะคะ ถ้าจะ ยุ่งยากก็จะเป็นแค่เรื่องอุปกรณ์ที่จะตกแต่ง แต่ถ้าเราวางแผนว่าเราจะทำร้อยตัวนะคะ ก็ให้เราตัดริบบิ้นก่อน ยาวยี่สิบ ยี่สิบสองนิ้ว ยาวเท่าไหร่นะพี่ตัว ยี่สิบสองนิ้ว ตัดยาวยี่สิบสองนิ้วนะคะ ตัดยาวเลย วางแผนร้อยตัวก็ตัดให้ครบก่อน ตัดริบบิ้นให้ครบไปก่อน แล้วก็ พับตัวก่อน พอพับตัวเสร็จก็ค่อยมาตกแต่ง ตาตกแต่งหัวตกแต่งโบนะคะ มันก็จะเสร็จเร็ว มากกว่าปกติ เร็วกว่าปกติด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้ อ่า เดี๋ยววาง กุ๊กไก่ของเราวันนี้นะคะ เตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง มา สวัสดีค่ะ กิ๊กจังเหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้เราจะมาพับกุ๊กไก่ นะคะ ขอแนะนำริบบิ้น ที ดับเบิลยู ของเรา นะคะ เป็นลายเส้นตัวใหม่ ทำงานได้หลายอย่างนะคะ มีหลายสีสามารถขอดูสีทาง inbox ได้ สวยค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มตัดริบบิ้นนะคะ วันนี้เราจะตัดริบบิ้นที่ความยาวประมาณ ยี่สิบสอง นิ้วนะคะ ทั้งหมดสี่เส้น วันนี้กิ๊กจะใช้สีนี้ทำ กุ๊กไก่เตรียมปืนกาว เตรียมอุปกรณ์ตกแต่งที่มีในหน้าตักนะคะ มาไว้ได้เลย ระหว่างที่รอตัดริบบิ้น ให้กุ๊กไก่อยู่ข้างหน้าไปก่อน ริบบิ้นอะไรก็ได้นะคะ แต่ริบบิ้นสวยๆก็ต้อง มีลายนิดนึง ริบบิ้นตัวนี้เป็นริบบิ้นตัวใหม่ของร้านนะคะ จะมีประจำไว้ขายแล้วนะคะ ตัวนี้ สามารถสั่งซื้อได้เลย ร้านอาจจะไม่ได้ขายริบบิ้นตาม ฮิตหรือว่าตามกระแสนะคะ แต่ก็จะพยายามมีริบบิ้นสวยๆติดร้านไว้ตลอด ไว้ให้ได้ใช้นะคะ ริบบิ้นจะออกลักษณะไม่แข็งมากเหมือนกากเพชรนะคะ แต่ว่ามีความยืดหยุ่นในตัวสูงในการทำงาน มาแล้ว เริ่มเลย ตัดริบบิ้น ยี่สิบสอง นิ้ว พับทบครึ่งเหลื่อมกันหนึ่งนิ้วตามสูตร เพื่อให้ริบบิ้นไม่เหลือเยอะนะคะ หลังจากที่ทำเสร็จ ทำฐานสี่เหมือนเดิม อันนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเผื่อบางคนที่เพิ่ง ว่าง หลังจากงานบวช หลังจากเข้าพรรษาแล้วก็อยากจะทำอะไรเพิ่มเติม ก็วันนี้ขอแนะนำ กุ๊กไก่ นะคะ ฐานสี่แล้วก็ขัดฐานล็อกฐานนะคะ ตามนี้เลย น่าจะเป็นกันแล้วบางส่วน ใครไม่เป็นก็ทำตามได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์ไว้ดูได้นะคะ คลิปพวกนี้สามารถกดแชร์ไว้ดูย้อนหลังได้นะคะ เผื่ออยู่ที่ทำงาน เลื่อนมาเจอพอดี กดแชร์ได้เลย พับมาด้านหลังนี้นะคะ แล้วก็เริ่มจับ ทำส้มก่อน ก็คือจับสี่ ปล่อยริบบิ้นลงมา เส้นที่ห้าขึ้นนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ทำส้มปกติหนึ่งรอบนะคะ จริงๆทรงนี้สามารถทำได้สองแบบ แต่วันนี้เราเลือกที่จะทำแบบทรงส้มก่อน แล้วค่อยทำทรงกุหลาบนะคะ อย่าลืมเตรียมปืนกาวและอุปกรณ์ตกแต่งไว้นะคะ พลิกกลับ นับสาม หนึ่ง สอง สาม วาง สามเส้น ไปทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม วาง หนึ่ง สอง สาม วาง นะคะ ไปทางซ้าย หมุนไปเรื่อยๆนะคะ สไตล์ใครสไตล์มันนะคะ แต่ถ้าเกิดใครถนัดขวาทำตามนี้ไปนะ ถ้าถนัดซ้ายก็ เดี๋ยวจะมีเพจถนัดซ้ายเขาทำไว้นะคะ อ่า หันหน้ากลับมา อย่าลืมใส่เหรียญนะคะ เข้าไป ดึงให้ทรงกลมของเรากระชับ หน้าตาฝั่งนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เบี้ยวนิดหนึ่ง ดึงแรงไปหน่อย นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ หลังจากกระชับแล้วเราจะมาเริ่มทำทรง กุหลาบ อ่ะ เริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ ทำอย่างนี้ จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ นะคะ เริ่มนะ เท่าๆกัน อยู่ใกล้ๆกันจะได้ดูง่าย แล้ว ขา สอดเข้าช่องนี้ ทำหลวมๆไว้ก่อน ที่สำคัญคือมันต้องไล่เส้นนะคะ เราจะได้ไม่งง เวลาเราใส่เราจะใส่แบบนี้ นะคะ ใส่ พอมันใกล้ๆจะครบแปดเส้นมันก็อาจจะมองยากหน่อย แต่ก็ไม่ยากเกินที่จะทำนะคะ มันจะเรียงนะ เราจะไม่ไปใส่ช่องของใครนะ ช่องใครช่องมัน วิธีมันออกมามันก็จะเป็นอย่างนี้ วิธีการนี้สามารถทำสตรอเบอรี่ได้นะคะ เอาไปประยุกต์ใช้ได้เลย เผื่อใครแชร์คลิปนี้แล้ว ตัวนี้คือทำสตรอเบอรี่ได้เลยนะคะ วิธีการนี้ ก็แค่พลิกกลับมาแล้วก็ติดใบสตรอเบอรี่ด้านบน ใช้ด้วยกันได้เลย ใช้สีนี้ก็ได้นะคะ สตรอเบอรี่สีนี้สวยนะคะ ทำลายคะคะยิ่งดี ทำให้ชิ้นงานเราไม่ดูน่าเบื่อ ที่หลากหลาย ชิ้นงานเราจะไม่เหมือนใครนะคะ ทำให้อัตราการซื้อสั่งซื้อเหรียญโปรยทานของลูกค้ามีมากขึ้น กิ๊กไม่ได้อ่านแชทนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตอบอีกทีนึง เปิดหน้าจอถ่ายให้ให้ดูง่ายๆไปก่อนนี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จับ เราลองดึงดูนะว่าเวลาเราดึงแล้วริบบิ้นตัวไหนมันจะเข้าไป เราก็จะได้ทำถูก ทีนี้วิธีการดึงให้ใช้นิ้วโป้งเนี้ยดึงตัวที่นี้มาก่อน เพื่อให้ตรงฐานเนี่ยกระชับ พอดึงมากระชับเราก็จะดึงถัดไป ทำงานร่วมกันเห็นไหมคะ ดึงด้านซ้ายลงมาก่อน แล้วมันก็จะขยับได้พอดี ตามนี้เลยนะคะ ระหว่างนี้ให้เราเปิดปืนกาวรอไว้นะคะ เพราะว่าปืนกาวอาจจะต้องใช้เวลาในการทำความร้อนนิดนึง สักห้าวิ สิบวินะคะ ว่ากันไป เปิดรอไว้เลย ทำชิ้นแรกก็อาจจะประดิษฐ์เป็นชิ้นๆใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าจะทำแบบทีละห้าสิบชิ้นร้อยชิ้นคือขอให้ตัดริบบิ้นให้เสร็จก่อน รู้ว่าขนาดริบบิ้นเท่าไหร่ ตัดให้เสร็จแล้วก็ ตกแต่งก็ตกแต่งทีเดียวพับก็พับทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะตัวนี้ทำสตรอเบอรี่ได้นะคะ ตรงนี้จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็เก็บ ง่ายๆเลยเบาๆ ริบบิ้นเนื้อดีค่ะ ริบบิ้นจะเป็นริบบิ้นมาตรฐานระดับกลาง ไม่แข็งเกินไปนะคะ ริบบิ้นแข็งแข็งมากสานก็จะไม่สวย ริบบิ้นอ่อนไป ทำได้แต่ว่างานจะช้านิดหนึ่ง ถ้าริบบิ้นอ่อน อันนี้ริบบิ้นใช้ได้ เน้นของ ที ดับเบิลยู นะคะ เนื่องจากริบบิ้นเขาจะตีปกมาให้นะคะ แล้วก็การันตีความยาวค่อนข้างจะมาตรฐานในเรื่องของความยาวนะคะ ถ้าใครต้องการคำนวณ จะคำนวณง่าย โดยใช้การเทียบอัตราส่วนของการ แม่ค้ากำลังไลฟ์อยู่นะ มันจะตัดหน้าจอไป เมื่อกี้มีสายเข้า อย่าเพิ่งโทรเข้ามานะคะ ถ้าใครดูอยู่ อ่า ได้แล้วนะคะ ปืนกาวพร้อมนะคะ สิ่งที่ต้องใช้ลำดับต่อไปก็จะเป็นตัวตกแต่งหัวแล้วก็เป็นลูกกระตานะคะ วันนี้เราจะใช้ลูกกระตาขนาด เก้า มิล นี่อุปกรณ์ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็โบตกแต่งน่ารักน่ารักสักตัวหนึ่งนะ อะไรอีก อ่า ตา เดี๋ยวจะสอนวิธีทำตาให้ อ่า เอานี้ก่อน อ่ะ ทำเลยนะ วิธีทำตาเวลาทำเยอะๆ เราก็จะพับ ความกว้างเท่าไหร่ล่ะ ประมาณ สิบห้า มิลก็ได้ สิบห้า ไม่เกิน ยี่สิบ มิล เราใช้แค่สองดวง แต่เวลาเราพับเราอาจจะพับสัก สี่ทบ สามทบอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้มันเป็นล็อต ใช้กรรไกรปลายโค้งจะสะดวกนะคะ ตรงนี้ เพราะว่า ถนัดขวา กรรไกรปลายโค้งก็จะใช้ตัดอย่างนี้ ดูนะ เดี๋ยวในเร็วๆนี้แม่ค้าจะทำสติกเกอร์ตานี้ไว้ให้ด้วยนะ แต่ต้องหาขนาดที่เหมาะสมในการติดก่อน แต่ตอนนี้ต้องใช้วิธีการประดิษฐ์ไปก่อน พยายามทำเป็นลักษณะเหมือนทรงกลมๆลีลีอะ ทรงลีลีนะคะ ลีลียาวๆ ป้อมๆ กะเอาเองก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้ตัวตอกนะ มันเปลือง ไม่ต้องซื้อตัวตอก มันแพง ตัดเองค่ะ ได้ตาแล้ว เริ่มกัน ทำก่อน ทำหงอนไก่ก่อนละกันนะคะ หงอนไก่ที่เราได้ไปจะเป็นรูปดอกไม้ ตัดอย่างนี้นะ หงอนไก่กับตรงปากไก่อะเนาะ เออ เหลือปากไก่อีกอย่างหนึ่ง ปากไก่กิ๊กวันนี้กิ๊กใช้ตัวนี้ ทำไมต้องใช้ตัวนี้ มันดูเหมือนของจริงค่ะ แล้วก็ ตัดง่าย ตัดแบบนี้เลยมัน อันนี้มันสิบห้ามิล สิบห้าหรือสิบแปด เป็นริบบิ้นตาเลิฟลี่นะคะ อย่างนี้ ไว้ทำปาก อ่า เราได้หงอนได้อะไรแล้ว สิ่งแรกเราก็เลือกมุม เดี๋ยวขอจับ เป็นกาวให้ถนัดก่อนเนาะ โอเค ขยับกล้องนิดนึง เราจะติดหงอนประมาณตรงนี้นะคะ เราก็เลือกมุม ติดหงอนเข้าไปก่อน อันนี้ละเอียดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีคนถามมาว่าติดยังไงเนาะ จะได้ทำเป็น แล้วก็ติดโบ ติดโบเราจะอยู่ประมาณนี้ ให้มันติดทั้งตัวหงอนด้วย ทั้งติดทั้งตรงตัวริบบิ้นด้วย ก็จะเหลื่อมๆประมาณนี้ ซ้อนกัน นี่น่ารัก อ่า พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ทีนี้ก็มาตรงเขาเรียกอะไรไก่อะ เนี่ย ตรงคอไก่อย่างเงี้ยนะ เราก็จะติดตรงนี้ ก็มองให้ตรงองศาหงอนนิดนึงนะคะ ประมาณนี้ได้ ลำดับถัดมาก็คือ ปากของไก่ เลือกสีทอง งานจะได้เด่น คือริบบิ้นพวกนี้ค่ะ วางแผนซื้อไว้ใช้อ่ะ มันเอามาประดิษฐ์ได้เยอะ ริบบิ้นลายสวยๆ ประมาณนี้ ใครชอบหงอนแบบติดแบบลงไปเลยก็ได้ หรือชอบหงอนพุ่งๆ ให้มันโดดๆก็ได้หมดนะคะ จะเลยๆประมาณนี้ ขนาดตัวนี้มันจะกำลังดี อ่า ต่อไปติดตานะคะ ตาจะห้อยๆนิดนึง ถ้ามีพวก อืม ตัวหนีบหรือว่าแหนบก็ใช้ได้นะ กิ๊กไม่ได้เตรียมไว้ นี่ประมาณนี้ ตัดให้มันกลมๆ เอรีลีสวยๆก็ได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมนะงานศิลปะไม่จำเป็นต้องเท่ากันเสมอไป เพราะฉะนั้น เอียงๆนิดนึง ไม่เท่ากันบ้าง เป็นเรื่องปกตินะคะ ประมาณนี้ ใครชอบตาติดใช้ตาติดนะ อันนี้ทำตัวอย่างตาออกตาห่างกันนะคะ ตาเนี้ยใช้แปดมิลก็ได้นะคะ งานรุ่นรุ่นแรกก่อนที่ทำตัวนี้ใช้แปดมิล เพราะว่างานตัวนี้นะคะ ขอลูกค้าไว้ว่าขอทำไม่ซ้ำกับงานเดิม แม่ค้าจะได้ไม่เบื่อด้วยนะคะ ก็จะใช้ตัวเก้ามิล สิบมิลน่าจะใหญ่ไปสำหรับตัวนี้ นี่ นี่ค่ะ ก็วางลักษณะนี้ง่ายๆเลย สบายๆ เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆเลย ก็จะได้แบบนี้ ง่ายๆ ชิวๆ ตาห่าง ตาติดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูงานตัวอื่นใกล้ๆเนาะ จะมีสีชมพู สีม่วง แล้วแต่ชอบนะคะ ริบบิ้นเรามีให้เลือกตามต้องการเลย สีส้มนะคะ มารายงานตัวสิเด็กๆ ก็ถ้าทำเป็นชิ้นๆก็สนุกอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าจะทำงานเพื่องานส่งขายอะไรแบบนี้ร้อยชิ้นอะไรก็ต้องวางแผนนิดนึงในการทำ ก็สนุกการที่เราเลือกใช้ริบบิ้นที่มีความสวยงาม ความแตกต่าง ก็จะทำให้การทำงานเราไม่เบื่อ เรากระตือรือร้นที่จะทำด้วย ประมาณนี้ อันนี้คือตัวอย่างสีที่ทำไว้นะคะ บางสียังไม่ได้ทำ เพราะว่าเราบอกลูกค้าว่าวันที่จะทำโทนแบบหวานๆ สว่างๆให้ มันก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นการสนับสนุนให้เพื่อนๆคนอื่นทำได้ด้วยนะคะ เผื่อใครกำลังแบบได้โจทย์มาว่าขอเหรียญโปรยทานก่อนออกพรรษาต้องส่งเงี้ย แล้วจะทำอะไรให้ก็ ลอง รับตัวนี้ไว้พิจารณาดูนะคะ กุ๊กไก่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กิ๊กจังเหรียญโปรยทาน คนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ